สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่าน
ปีกยาว
โอ้กลับมาแล้วครับ นี่ครับ เสี่ยต้น
นี่ครับ
เสี่ยต้นเสี่ยโตนนะครับนู่นเสี่ยโตนขับแมคโครอยู่
อันนี้เอาหกล้อมาด้วย
โอ้ย้ายกลับมาแล้วครับ กลับมาเก็บบ่อให้เขาแล้ว หลังจากไปอยู่เมืองตั้งโอ้เป็นเดือนเนาะ
ครับ เกือบเดือน
เกือบเดือน นี่ลงตรงไหนไอ้รถไถใหญ่ๆด้านนั้นนะ
ครับ
รถไถใครเนี่ย
รถไถเอามาด้วย
เอามาด้วยเลยเปล่า โอ้แจ๋ว
รถอยู่นี่นะครับวิ่งอยู่ไอ้บ้านอยู่ประโคนชัย
อืม
ให้เขาวิ่ง
คันนี้แหละมาจากไหน
คันนี้ไอ้มาจากบ้าน
มาจากบ้านเลยเหรอ
ครับรถเคยทำงานด้วยกัน
อ๋อ นี่ครับ
รถร่วม
มางวดนี้มีรถดั้มมาด้วยครับ ทีมงานมะสิงึดมะสิงึด <laughs> โอ
สทก็วิ่งอยู่ครับ
้
รอเดิม
นั่นแหละว่าจะมาถ่ายสอทอแหละพอดีมาเจอเอ้า
เอา
มายังไงนี่ มายังไงไปยังไง เพื่อนให้จังหวัดลงหัน
ไหนครับ
ลงจัดสรรนี่
จากครับเพิ่นคุยราคากันจั่งใด
อ๋อ
น่าสิเอาถูกอยู่แหละครับแต่ว่าหั้น
หลายเที่ยวปะ
ครับหลายเที่ยว
จัดไปเดี๋ยวมาแลนนำ
แต่ว่ามันแล่นใกล้เดะครับ
แมน
มันรถมันหลายก็ยังว่า
ครับ
ถ้ารถบ่มีก็
รถไปแล่นอยู่สุรินทร์แล้ววันนี้แหละโอ้ยแล่นอยู่ประโคนชัย
ครับ แล้วก็มาก็ได้ครับ
ครับครับ
เพราะว่ารถมันไอ้นี่รถบ่ทันมานะ
แจ๋ว <laughs>
ตอนแรกว่าสิเอามาจักสามคันสี่คัน
ว่า
เพราะว่าเขาบ่ทันมาเขาว่าสิมาเบิ่งหน้างานก่อน
อ๋อ ใช้ขุดบ่อใดอีก
รถไอ้ของผู้ใหญ่อะครับอยู่ทาง
อ๋อ
เก็บนี่หน่อยหนึ่งไอ้ มันตัวนั้นก็เอาไว้ให้สทเพิ่นเก็บให้เพราะว่าเพิ่นใช้ทางด้วย
ใช่ บ่อนั่นนะ
ครับบ่อนี่แหละแต่ว่ามันสิเปิดกินไปพู้นนะ คือว่าให้เขาไอ้นี่ไว้
ครับ
ให้เขาเฮ็ดตัวนั้นแล้วให้เขาเก็บทางให้พร้อม
อ๋อ
นี่ก็สิเปิดไปจั่งซั้น
ครับ นี่ครับสิบงึด หลังจากหายไปเกือบเดือนครับกลับมาแล้ว นึกว่าจะไม่มาซะแล้วครับ
ปลาตุงไปไหนเนาะ
ป้าตุงไปเบิ้งรถเอาไอ้อามไปปะ
อ๋อ เบิ่งอยู่หว่าง2-3มื้อ
อามมันเล่า
เห็นถอดบูมใส่รถอยู่
ครับ นี่ครับบ่อโซนนี้นี่ถึงฝนจะตกเราก็วิ่งได้ครับนี่ เพราะว่ามันอยู่ที่สูงนะ
อ๋อว่าสิซุ่มๆมาจักหน่อยโอ้เสี่ยมิ้มมาเห็นก่อนนะ <laughs>
<laughs>
ว้าวเลย
โอ้ย
มันอย่าออกไปแลนเอ้ยเสียมิ้มตกใจเอ้ยรถใครมาวิ่งแถวนี้เนาะ
<laughs> นี่ครับมวยซุ่มครับมาโดย ไม่บอกกล่าวเลยมาเมื่อคืนเอ้ามีผู้สาวมานำ เมียเพิ่นบ่ อ๋อ มีผู้สาวเจ้าของรถเลยบ่เนี่ย
พกเมียมาด้วย ครับ
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
เสือตัวร้าย
นั่นน่ะ แจ๋วเลยบ่ หลวงพ่อกับบักแซก ฮะ
อายุซ้ำกันเลย
บ่โอ้จับผูกเสี่ยวกันเลยนะ
<laughs> อายุซ้ำกันเลย
อ้าวสวัสดีครับเสียต้น
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ยนึกว่าไม่มาเสียแล้ว
ว่าจะมาซุ่มๆโอ้ยมาพอครับ
โอ้ยมาบอกกันเลยเว้ย
มาจังไดมาสิลีคือเก่า
สุ่มมาเลยมา
ว่าสิลีมา
เฮ้ยรีบไปดอกแถวนี้ผมคุม
เออ <laughs>
แถวนี้ใครจะไปจะมานี่ต้องผ่านสายตามิ้มล้อเหล็กหมดนะ
นี่
เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตลอนตลอนทั้งวันเลย
ผมว่าโอ้ยต้องเห็นนะ สักพักก็เห็นขี่มอไซค์
บ่
โอ้ยแมนแท้
แม่นแล้วของแท้เนาะ ของแท้ของแท้
มีการตกใจเลยเหรอ
ตกใจแล้วเนาะ
ว่าสิมาใส่สอทอมาพอ
ตกใจแล้วอยู่ๆกับ
มาจากไหนดี
มาสิงึดงง
อยู่ๆกับโผล่มาเลยมาสิงึดนี่มันหายไปเป็นเดือนเนาะ
โอ้จม
ฮะ
แอบเลย
บอแลนเส้นนี้บ่
บ่ได้
ฮะ
เอารถไถดันน่ะบ่ได้
อ๋อตอนแรกว่าสิแลนต้องพี่
ครับ
มัน
สามร่องเลยมื้อเช้านี่
ฮะ
เอาทั้งสามร่องเลยมื้อเช้า
มันกรีดเขาบ่
บ่ได้จักร่อง
บ่ได้แล้วมันอิ่มน้ำแล้ว
มาได้แต่ร่องนี้เลย
ครับ
ร่องนี้แหละร่องนั้นจม
ใหญ่ครับก็ครับ
มันอิ่มน้ำแล้ว
ใหญ่ก่อนเอาไปก่อน
ใช่
ใหญ่ไปพูดอีกบอล
บ่คือบ่หลายเลย ถ้าก็เจ้าที่นี่ได้นี่ มีบ่จักบ่บ่แบ่งให้นะ
นี่ ยางรัดตัวนี้จักแล้ว
เนี่ยนั่นนั่นนั่นแน่มวยซุ่ม
แล้วแล้วมือได้อะครับ
ก็เจ้าที่นี่
อันรถน่าสิมือสองมือนี่แหละ น่าสิแต่ว่ามื้อนี้ก็สูสีอยู่เขานัดวันอาทิตย์
เดี๋ยวมานำ
โอ้เห็ดเปลี่ยนบูทเปลี่ยนหยังใหม่เปี้ยเลยเนาะบัดนี้
เปลี่ยนครับเปลี่ยนใหม่แล้วก็ปลามาบ่ปลาในให้ไหมปลานอกบ่ค่อยงาม
แม่นผมเห็นอยู่
ปลาพ่อกระเทินนี่ไหม คุยกันว่าปลาในเนาะบัดยามเฮ็ดมาปลานอกเลย
เฮ็ดแล้วๆจังสิว่า
แต่ว่าปลาจังซั่นปลาให้จักสองข้างมันเบิ่งดีก็บ่ปลานะ
แม่นครับมันสิงามพอดี
ให้มันคือกันไปเลย
แม่น
มันยังแบบกระเทินกระเทิน
บ่แม่นสิต้องหาปลาเองบ่อีกข้างหนึง ตัดเหล็กใส่เลยเนาะเชื่อม
แม่นครับ ตัดใส่ก็ได้ เอาลวดอันนี้เชื่อมกับ LB
นั่นแหละ
ตัด L55 เชื่อมบ่ค่อยอยู่หรอก
บ่
LB มันสิพอดี
เฮา ไปแปะไว้ซื่อๆให้มันงามนะเฮาบ่ได้ว่าเพราะว่ามันแข็งอยู่แล้วตัวนี้เขา
เฮ็ดพอมันเบิ่งคือสองข้าง
เพราะว่าอีกข้างนึงมันอีกข้างนึงมันบ่ได้หักเนาะ
โอ้
เขาว่าจังไหนเขาสิแปลให้อยู่
บ่ครับบ่แปะส่ำนั้นล่ะ 8,500 เด้นั่นน่ะ
แปะข้างเดียว อัศจรรย์เลย
ไป เปิดอูอยู่ผีแล้ว
ก็
เฮ็ด
ถ้าแกใหญ่โทรมาบอกอยู่โอ้ยคือบ่บอกผมเอ้ามันไปสิฮู้ว่าเจ้าเฮ็ดเนาะเจ้าบ่บอกเนาะ บอกผมผมนี่ไม่เฮ็ดให้เอามาขึ้นนอกไอสถานที่ก็ได้
เฮ็ดได้เบิด
วันหลังก็โทรบอก
เอาขึ้น
ปูมาข้างล่างทุกอย่างได้เบิด
ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดดอก
บ้านนี้ยังไม่เฮ็ดเลย
ฝนมันตกก็เลย เอ้าถอดก็ถอดน้อง
<laughs> ถอดจะถอด
ถอดก็ลื้อเลยแหละบึบบับบึบบับก็ขนไปเลย
โอ้คันนี้เห็นเฒ่าๆแห้งไปได้เลย
อืม
175เนาะ
ขึ้นบ่ได้แล้ว
คันสีขาวๆฟูโซโอ้ติด จนตะผีสุด
บ่
บ่แรง
นี่ครับมวยซุ่มครับ
โอ้รอบแรกก็ไปคิวเลยนะ
แอบมาโดยไม่ให้เจ้าถิ่นรู้ครับนี่
รอบสองกิโลครับ
มาสิงึดนี่ เพราะว่าถ้าให้เจ้าถิ่นรู้นี่จะโดนตะปูนะครับ จะโดนไม่ใช่น้อยเลย จะใส่คันนี้แหละก่อน
อันนี้แอบมาครับ
แอบซุ่มอยู่
อันนี้แอบมาถือว่ารอดตัว
จะใส่คันนี้แหละก่อนตะปู
เอายางแบนเลยดิ
เอาให้ยางแบนเลย นี่ครับ
เออ ว่าจะ
มารอบนี้นี่กะจะอยู่กี่มื้อนี่
โอ้
โอ้โดนอยู่ครับ
โดนอยู่ครับ
โดนเลยป่ะ บ่ไปประค่ำหยังบ่ไปบ่ฝนตกบ่
แต่คำเขาว่าน้ำท่วมก็เลย
ฝนครับ
อ๋อ
ฝน
เอาอีหยังเครื่องหยังนั่น
ไหนครับ
เครื่อง
เครื่อง
สูบน้ำ
สูบน้ำ
ล้างรถ
อ๋อ โอ้เตรียมพร้อมทุกอย่างตัวนี้
เอาไปขีดล้างรถ
โอ้ยรถ
เอาไปสูบน้ำออกจากบ่อแล้วครับ ถ้าอยากถ้าเขาเอาดินไหล
มาสิงึดมาสิงึด
ได้สองต่อได้แบบ
ไอ้ขั้นเรื่องนี่ของผู้ใดเหรอ
รถร่วม
รถรวมของผู้ใด
สท
บ่ไม่เคยเห็นจักเทียเลย
ผมแล่นคันเดียว
ฮะ อ๋อซื้อมาใหม่บ่คันนี้
สทมาใหม่
เมื่อวานไปพุ่นเมื่อวานไปเบิ่งรถ ให้ทีมงานอยู่ โอ้ยแพงรถ
เห็นอยู่คันนั้นว่าสิเอาหรือบ่เอา
นั่นแหละ บังตกเด้อบังตกเด้อ
เดี๋ยวเสียแซมเห็นแล้วก็ไม่ บ่พอได้บัดนี้ง่ายเลย
<laughs>
เขาทางพุ่นเลย
เอาง่ายเลยป่ะนี่ ง่ายเลยป่ะ
อ่านมายัง
อ่ะย้ายบอแล้วครับ มาสิงึดมาสิงึดง่ายแล้ว ตัวเดินนี่ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ sprocket นี่ใหญ่มากเลย sprocket โกเบโก้ SK06 ครับ คันนี้ กำลังจะย้ายบอไหมครับ โอ้ที่ขุดเยอะมากครับ เป็น ทีมงานต่างถิ่นแต่ว่าที่ขุดเยอะมากเลย เราต้องมาใส่ละ <laughs> อย่าให้แซกผมเซอร์กลับจากนู่นนะครับ ไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ